เริ่มต้นวงแตกคุณผู้ชม ตำรวจสน.วังทองหลางบุกไปทลายบ่อนพนัน จับได้เป็น 10 คนพบของกลางเพียบครับ ตำรวจที่วังทองหลางนะครับนำกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณบ้านหลังหนึ่งภายในซอยรามคำแหง 53 จันทร์ศรีชวาลาถนนรามคำแหง แขวงพลับพลาเขตวังทองหลาง กรุงเทพหลังสืบทราบครับว่ามีการลักลอบเล่นการพนันพอตำรวจบุกเข้าไปจับกุมนักพนันเป็น 10 รายพยายามวิ่งหลบหนีแตกกระเจิงเลยนะครับแต่สุดท้ายสามารถจับได้ทั้งเจ้ามือพนันเจ้าของบ้านเจอของกลางลูกเต๋า3ลูกถ้วยพร้อมกับฝาครอบ2ชุดแปลนบอกแต้มสูงต่ำ1แผ่นเงินสดอีกเกือบ 8,000 บาท ตำรวจของวังทองหลางก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอลต่างประเทศพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมกับนำผู้ถูกจับกุมพร้อมกับของกลางส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นกรณีที่มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับการเปิดบ่อนการพนันแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ผ่านเพจ Facebook เป็นบรรยากาศภายในค่ะ ซึ่งข้างในเนี่ยเป็นบ่อนจนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กัน ซึ่งล่าสุดทางพันตำรวจเอกภาคภูมิ ปราบศรีภูมิ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก เข้าไปตรวจสอบสถานที่ที่ถูกอ้างว่าเป็นการเปิดบ่อนพนัน พบกับเจ้าของสถานที่ดังกล่าวนะคะ ซึ่งภาพที่เข้าไปตรวจเนี่ยปรากฏว่าเป็นภาพเป็นร้านอาหาร จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่จากทุกมุมไม่ตรงกับภาพในสถานที่ที่ถูกแชร์บนโลกออนไลน์ หลังจากนั้นไม่นานทางเพจก็มีการโพสต์รูป และข้อความก็ได้มีการลบโพสต์ที่แชร์กันออกไปค่ะ
ครับ นอกจาก